สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับหลังจากที่ True กับ dtac เนี่ยได้รวมกันแล้วนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจใหม่ขึ้นมานะครับสโลแกนเขาก็คือ Better Together นะครับก็คือชีวิตที่ดีกว่าเมื่อมีกันและกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือใช้สัญญาณร่วมกันนะครับ แล้วก็จะมีพวก Wi-Fi ด้วยครับ แล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆ ก็ใช้งานร่วมกันได้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีแพ็กเกจสองอันก็คือของ True กับ dtac ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงแพ็กเกจรายเดือนนะครับ ซึ่งเป็นเปิดเบอร์ใหม่นะครับ เปิดเบอร์ใหม่นะฮะ ก็คือสิ่งที่ใช้ได้คือว่าใช้ ห้าจี นะครับ แล้วก็ Wi-Fi นะครับ แล้วก็จะมีเน็ต พิเศษเพิ่มให้ด้วยนะครับ อันนี้ของ True นะครับจะใช้ที่ว่า ห้าจี Together Wonderful Pack นะครับคือก็คือ True เนี่ยจะเป็นกิมมิคคือ ห้าจี Together นะครับ ส่วน dtac เนี่ยจะใช้ชื่อว่า ห้าจี Better ครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะดูแพ็กเกจนะครับ ดูตรงนี้ได้เกิดได้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนของตรงนี้เนี่ย เริ่มต้นนะครับคือ สามเก้าเก้า นะครับ ได้เน็ต ยี่สิบ กิกนะครับ จะเป็น สี่จี ห้าจี นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหมดตรงนี้ ยี่สิบ กิกก็จะเหลือ สามแปดสี่ นะครับ อันนี้โทรได้ หนึ่งร้อย นาทีเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า อ่าเราจ่าย สี่เก้าเก้า นะครับ เราจะได้เนี่ย สี่สิบ กิก แล้วก็จะเป็น เอฟ ยู พี สี่ เมกนะครับ ซึ่ง สี่ เมกเนี่ยเราใช้งานอยู่เป็นประจำเนี่ย เราก็รู้ว่ามันใช้บนมือถือได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ โทรได้ สองร้อยห้าสิบ นาที แล้วก็จะได้เป็นบัตรกรีนครับ แล้วก็ดูบอลเป็น True Unlock ก็คือทีมโปรดนะครับ แล้วก็จะได้เน็ตฟรีด้วยแต่ว่าไอ้สามเก้าเก้าจะไม่ได้เน็ตฟรี แต่ว่า สี่เก้าเก้า จะเริ่มได้เน็ตฟรีแล้วนะครับ ก็ได้เพิ่มอีก ยี่สิบ กิกนะฮะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้ครับจะได้ถึงสิ้นปี หกหก เนี่ยแพ็กเกจก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูตามตารางเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เนี่ยจะเน็ตเน็ตจะเป็นไม่จำกัดนะครับ ก็คือ Unlimited ไม่มีลด speed เลยนะครับ แต่สำหรับผมมองว่าถ้าเกิดเราใช้ หกเก้าเก้า แปดเก้าเก้า เนี่ย มันสามารถที่จะใช้ ตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้หมดแล้วนะครับ มันก็จะลดเหลือ หก เมกนะครับ ซึ่ง หก เมกก็ใช้งานได้ดีนะครับ โทรสามร้อยนาทีก่อนอันนี้เราใช้แพ็กเกจ หกเก้าเก้า อยู่นะครับ ก็ พอหมดปุ๊บนะครับ ปกติเน็ตก็จะช้าลงเราต้องซื้อแพ็กเกจแพ็กเกจเติมเพิ่มนะฮะ แต่ว่าวันนี้ครับเราก็หกสิบกิกนะครับ แล้วก็พอหมดปุ๊บก็เหลือ เป็น หก เมกนะครับ ก็ เอฟ ยู พี หก เมกนะครับ ก็จะได้เป็นบัตรสีฟ้านะครับ เป็น blue นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสูงขึ้นนะครับ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เนี่ยก็จะได้เน็ตไม่จำกัดเลย โทรในเครือข่ายไม่จำกัดนะครับ สามสิบนาทีแรกนะครับ แล้วก็ จะมีแพ็กเกจต่างๆที่สูงขึ้นไปนะ แต่ว่าทุกแพ็กเกจใช้ Wi-Fi True ฟรีไม่จำกัดนะครับ แล้วก็จะได้ดูบอลนะครับ ซึ่งทุกแมตช์เลยครับ จนถึงสิ้นฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็จะได้เน็ตเพิ่มนะครับ แล้วก็พวก วิธีการรับโค้ดนะครับ ที่ไปซื้อพวก ไอ อี วิว แล้วก็ วี ที วี วี ไอ พี นะครับ แล้วก็พวกเกมอัพต่างๆนะครับ แล้วก็พวกคูปองต่างๆที่แทนเงินสดนะครับ ตอนนี้ก็เอามาใช้ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ทุกแพ็กเกจตั้งแต่ สี่เก้าเก้า เนี่ย ก็จะได้เน็ตนะครับ เน็ตเมืองไทยนะครับ ยี่สิบ กิกนะฮะ ต่อเดือนนะครับ แล้วก็เน็ตเมืองนอกนะครับ ทั่วเอเชียนะครับสองกิกต่อเดือน ก็คือ สอง วันต่อเดือนนะครับถ้าเกิดใครไปต่างประเทศบ่อยๆอย่างเงี้ย ไปเช้าเย็นกลับหรือว่าไป วันค้างคืนนึงอะไรเงี้ยครับ ก็สองกิกใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องไปใช้ซื้อซิมอะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็ดูฟรีแอปดังก็คือมีมีแบบสิทธิพิเศษนะครับ แล้วก็เรื่องของเกมนะฮะแล้วก็เรื่องคูปอง แต่ว่าแพ็กเกจเนี่ยก็จะตามเงื่อนไขนะครับว่าเราใช้แพ็กเกจ ราคาเท่าไหร่นะครับ ดูตามตารางได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือถ้าเป็นโปรย้ายค่ายนะครับ เมื่อกี้จะเป็นเปิดเบอร์ใหม่นะครับ หรือว่าอ่าถ้าคุณจะเปลี่ยนเติมเงินเป็นรายเดือน True เนี่ยก็ลองถามเจ้าหน้าที่ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโปรย้ายค่ายนะครับ ที่พอย้ายค่ายปุ๊บเนี่ยลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากใช้เน็ตที่เป็น ห้าจี Unlimited แบบไม่ลด speed เลยนะครับ ปกติต้องจ่าย หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ แต่ว่านะครับอันนี้เนี่ยเราก็ จะจ่ายแค่ แปดเก้าเก้า เท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้เน็ตไม่จำกัดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ ตัวที่สองนะครับ ก็จะได้เน็ตไม่จำกัดนะครับ ก็จะเป็นอ่าโทรสองร้อยห้าสิบนาทีนะครับ แล้วก็จ่าย แปดเก้าเก้า ตัวนี้จะเป็นตัวที่อ่าย้ายค่ายนะครับลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือนนะครับ อ่าสำหรับ dtac นะครับใช้ชื่อว่า ห้าจี Better Wonderful Pack นะครับ จะเป็นแพ็กเกจ Welcome Pack นะครับ ที่ทาง dtac เนี่ยก็จะได้สิทธิก็คือเป็นเรื่องของติด True ไอ ดี Unlock นะครับ อ่าเป็น True Unlock นะครับ แล้วก็มีเน็ตเพิ่ม ยี่สิบ กิกเน็ตต่างประเทศ สอง กิกเหมือนกันนะครับ ดูพรีเมียร์ลีกได้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าทั้ง สอง แพ็คนี้นะครับ สอง มีนาคม หกหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกหก เท่านั้นก็คือเรียกได้ว่าเป็นโปรแบบว่าช่วงเปิด เครือข่ายใหม่นะครับ ที่เขารวมกันแล้วนะครับ อ่ามาดูกันนะครับซึ่งจริงๆนะในส่วนของ dtac นะครับ จะเริ่มต้นที่ สามเก้าเก้า เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหน้านี้เรามาให้ดูเพราะว่าอ่าสามเก้าเก้า ก็จะมีอ่าจะมีแค่ True Unlock ที่ดูได้นะครับ แต่ว่า สี่เก้าเก้า ถึง แปดเก้าเก้า เนี่ย สีฟ้าเนี่ยจะเป็น Welcome Member นะครับ แล้วก็อ่าจะมีสีเทาก็คือ Silver นะครับ ก็จะมี สี่เก้าเก้า ห้าเก้าหกเก้า แปดเก้าเก้า นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีอินเทอร์เน็ตอะไรคล้ายๆกันเลยนะครับอ่า เรามาดูต่อนะครับ ซึ่งเราจะได้สิทธิพิเศษต่างๆนะครับ Gaming Nation นะครับ เรื่องของ วี ที วี นะครับ Viu แล้วก็ iQIYI นะครับ อ่ามาต่อนะครับ ตอนนี้คือแพ็กเกจที่เป็น หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะดูบอลพรีเมียร์ลีก ทุก แมตช์นะครับ ตลอดฤดูกาลเลยนะครับ จนจบเลย สองพันยี่สิบสาม นี้นะฮะ แล้วก็จะมี อินเทอร์เน็ตใช้งานไม่อั้นนะครับ แล้วก็ โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ แล้วก็มีโทรฟรีเบอร์ dtac ด้วยนะฮะอ่าก็คือตอนนี้แต่ละค่ายก็จะโทรฟรี ใครใครให้มันอยู่นะครับ มี Wi-Fi ให้ใช้งานนะครับ แล้วก็ True Unlock นะฮะแล้วก็มี Gold Member นะครับ แล้วก็สำหรับหนึ่ง หนึ่งหกเก้าเก้า จะเป็น Platinum Blue Member นะครับนะก็ยาวๆไปถึง สองหนึ่งเก้าเก้า อันนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้อ่าพวกอ่าซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ที่บางอย่างที่ไม่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูมาดูตารางนี้ดีกว่าครับ อย่างที่เราบอกแล้วว่ามันเริ่มต้นที่สามเก้าเก้าใช่ไหมครับ พอเริ่มสามเก้าเก้าปุ๊บเนี่ยก็คืออย่างนี้ ตัวนี้ครับเป็น อ่าเน็ตเร็วเต็ม speed นะครับยี่สิบกิกนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็จะมีอย่างนี้อ่าสีฟ้าตัวนี้ก็คือ Welcome นะครับ Silver นะครับ Gold แล้วก็ Platinum Blue Member นะฮะก็เป็นแบบที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่าตารางนี้จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาดอกจันไว้นะครับว่าลูกค้าที่ ซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจติดสัญญาเนี่ยไม่สามารถรับอันนี้ได้นะคือเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่เป็นต่างประเทศสองกิกฟรีนะครับ Gaming Nation Viu iQIYI WeTV อันนี้ฟรีไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผูกเครื่องติดยาเพราะว่ามันจะได้ค่าเครื่องถูกอยู่แล้วนะครับ อ่าต่อเลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะย้ายค่ายมาเป็นรายเดือน dtac นะฮะอ่าก็จะได้ส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าสนใจที่ว่า อ่าถ้าเป็นโปรออนไลน์นะครับย้ายค่ายออนไลน์เนี่ย Happy at Home ห้าห้าห้า เนี่ยตัวนี้ครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ จะได้เน็ตไม่จำกัดเลยโทรสามร้อยนาทีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นโปรออนไลน์นะครับ ที่ไม่ใช่ไปช็อปนะครับ ออนไลน์ ถือว่าเป็นโปรน่าสนใจนะฮะอ่าแต่ถ้าเกิดว่า ใช้ แปดเก้าเก้า นะครับ แปดเก้าเก้า นี่ได้อะไรบ้างนะครับอ่าห้าห้าห้าเนี่ย at home เพราะว่า at home คือมันไม่มี Wi-Fi ฟรี นะฮะอ่าก็ถือว่าใช้งานได้ คือแทนเน็ตบ้านอ่ะพูดง่ายนะฮะอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือแปดเก้าเก้าครับลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสอง เดือนนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ Gold Member ไปด้วยนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi ไม่จำกัดให้ด้วยนะครับ ดู True Unlock ฟรีแต่ว่าแล้วก็ดูตัวนี้จะได้ดู Premier League นะครับ ตลอดฤดูกาลด้วยเช่นกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดได้ในเว็บ True กับเว็บ dtac นะครับ มีทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับอ่าต่อกันนะครับ ตัวนี้ก็เอามาให้ดูชัดๆนะครับว่าอ่าที่เราย้ายค่ายเป็น dtac เนี่ยเหลือ แปดเก้าเก้าจากหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เนี่ยก็คือตัวนี้ครับ ก็จะได้เน็ตไม่จำกัดนะครับ โทรสองร้อยห้าสิบนาทีนะครับ โทรฟรีครั้งละสามสิบนาทีเครือข่าย dtac นะครับ แล้วก็ Wi-Fi ไม่จำกัด มี True Unlock ดู Premier League นะครับ แล้วก็ Gold Member นะครับ อ่าก็จะได้สิทธิพิเศษต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเน็ตต่างประเทศนะครับ เรื่องของ Gaming Nation แล้วก็พวกต่างๆ รวมไปถึงมี Operator Corner ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ จะเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าใครที่มีซิม dtac แล้วก็อยากจะใช้ True ออนไลน์นะครับ ต้องเป็น dtac รายเดือนนะครับ ใช้ True ออนไลน์นะครับ อันนี้จะได้อะไรบ้าง ได้เราเตอร์นะครับ แล้วก็ได้ กล่อง True ไอ ดี ที วี นะครับตัวนี้สมัครสองมีนาถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกหกนะฮะอันนี้ก็เหลือสี่เก้าเก้านะครับก็คือตัวนี้ก็คืออ่าจากหกเก้าเก้าหรือสี่เก้าเก้านะครับเป็นหนึ่งกิกทับหนึ่งกิกนะฮะ แล้วก็สามารถปรับ speed ได้เองนะฮะใช้งานได้ทั้งอ่าใครที่มีซิม True ก็มาสมัครอันนี้ได้นะครับแต่ว่า True ไปสมัครที่ True นะครับ dtac ก็สมัครที่ dtac เลยนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับให้ดูชัดๆเลยตัวนี้ภาพนี้มาจากทางเว็บไซต์นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ลดสองร้อยนะครับแต่ว่าถ้าดูเนี่ยมันจะเห็นได้ว่า เอ่อเขาเน้นนะครับที่ตัวสี่เก้าเก้านะครับสี่เก้าเก้าจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยมันได้หนึ่งกิกทับห้าร้อยนะครับแต่ว่าเขา อ่า up speed ให้นะครับเป็นหนึ่งกิกทับหนึ่งกิกนะครับสิบสองเดือนนะครับหลังจากนั้นหลังจากสิบสองเดือนเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งกิกทับห้าร้อยปกติเราก็ไปจ่ายเพิ่มก็ได้ถ้าเกิดอยากจะได้เท่าเดิมนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณถ้าราคาต้องดูราคาตอนนั้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทต่อเดือนนะครับก็ไม่ได้แพงอะไรถ้าจะจะ up speed นะครับเขามีแพ็กเกจเหมือนกับ up speed อยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิด สมัครโปรห้าเก้าเก้าเนี่ยจะได้กล้อง ซี ซี ที วี ด้วยนะครับก็จะมี cloud ให้ด้วยนะครับดู ดูกล้องผ่านมือถือได้นะครับนี่ตอนนี้ก็จะมี True Unlock ที วี ก็คือสามารถดูบอลนะครับบนกล่อง True ไอ ดี ที วี ต่อทีวีจอใหญ่นะฮะแล้วก็มี Fan Pack ก็คือเลือก อ่าทีมโปรดนะครับตัวนี้ก็ โปรน่าสนใจดีนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครใช้ True ก็เปิด True ไอ ดี นะครับใครใช้ dtac ก็เปิด dtac App แล้วก็ มีดูฟรีนะครับบอลหนังซีรีส์นะครับแล้วก็ดื่มฟรีก็มีชากาแฟแบรนด์ดังนะครับแล้วก็เน็ตฟรีนะครับสิบกิกเจ็ดวันไปกดรับได้เดี๋ยวทำคลิปแยกต่างหากเลยสองมีนาถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับอันนี้ ก็ลองดูนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆดูในเว็บ เอ ดี เอส Thailand อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ข้างล่างนะครับก็ พูดง่ายๆคือตอนนี้ใครที่ใช้ True ก็ได้สิทธิพิเศษใครที่ใช้ dtac ก็ได้สิทธิพิเศษด้วย นะครับวันนี้ลาไปก่อนถ้ามีคำถามอะไรถามมาข้างล่างถ้าตอบได้จะตอบให้นะครับทีนี้ พ่วงเพิ่มอีกนิดนึงเรื่องของ roaming นะครับคือไปถามทางฟินโมบายมาแล้วครับว่าอ่าถ้าอย่างนี้ dtac ใช้เครือข่าย True ได้นะครับอ่าแล้วอ่าฟินโมบายจะใช้ True ได้ไหมไม่ได้ครับก็คือเขาบอกว่า ฟินโมบายใช้เครือข่าย dtac นะครับแต่ว่าไม่สามารถใช้เครือข่าย True ได้ครับจบเลย นะครับสิทธิพิเศษฟินโมบายใช้กับ True ไม่ได้นะฮะฟินโมบายคือฟินโมบายนะครับเขาถูกอยู่แล้วนะฮะอ่าก็ถ้าเป็นโปรฟินโมบายก็ตอนนี้ที่เห็นก็คือจะมีโปรที่ใช้เน็ตหมดปุ๊บก็จะเหลือยี่สิบเมกหรือว่าสลับกันได้นะครับก็มีโปรถูกอยู่แล้วล่ะนะครับอ่าแต่ว่า อันนี้ก็ต้องดูที่ว่าเอ่อสัญญาณ แต่ละที่เป็นยังไงนะครับก็ลองลองดูแล้วกันตอนนี้ถ้าเกิดใครใช้ อ่า dtac นะครับแล้วก็เครื่องเป็น ห้าจี หรือว่าเครื่องที่รองรับเนี่ย อ่ามันสามารถที่จะใช้ โรมมิ่งกับ True ได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดไปเปิดนะครับ เมื่อวานไปดูแล้วนะครับ เรื่องของ iPhone นะครับ ก็ไปเปิด roaming นะครับคำว่า roaming ตัวนี้เนี่ยไม่เสียเงินนะครับ คือเป็น roaming ที่สามารถใช้เครือข่ายอื่นที่มัน roaming กันได้นะครับ ก็จะจับสัญญาณที่มัน ดีที่สุดนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าใคร ใช้ มือถือนะครับ ต้องหลักๆ คือตัวมือถือรองรับนะครับ ก็จะใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่ายังไงอาจจะต้องมีการตั้งค่าเครื่องนิดหน่อยนะครับ ก็ลองไปดูกันว่าคำว่า roaming นะครับ แต่ว่าคำว่า roaming ไม่ได้เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ คือในประเทศนะครับ ถ้าเกิดว่า ไปต่างประเทศก็จะเป็น เข้าในส่วนของ เน็ตสองกิกตัวนั้นอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวไปว่าอีกทีหนึ่งอาจจะไปถามเจ้าหน้าที่อีกทีตอนที่จะเดินทางแล้วกันนะครับ วันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าโปรโมชั่นมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ก็มีการ เขียนไว้ในเว็บไซต์ เอ ดี เอส ไทยแลนด์ ดอท คอม แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาเล่าให้ฟังใน yokekung world ครับ ขอบคุณมากเลยครับ